สวัสดีค่ะเพื่อนๆค่ะบ้านนอกบ้านนา ชาแนล ค่ะ เพื่อนๆค่ะวันนี้พามาชม ดอกคะน้าทะเลนะคะอันนี้บานแล้วนะคะเพื่อนๆค่ะนี่ก็คือต้นที่เขาสมบูรณ์ค่ะนี่ค่ะ งามมาก งามมากๆเลยค่ะเพื่อนๆค่ะดู งามค่ะเพื่อนๆดู นี่ค่ะเพื่อนๆค่ะ นี่คือดอกคะน้านะคะที่เขาบานแล้วนะคะนี่ค่ะ งามมากๆค่ะเพื่อนๆค่ะ นี่ค่ะ นู่นนะคะคือเขาบานแล้วค่ะนู่นค่ะ อันนี้ยังตูมอยู่นะคะเพื่อนๆนี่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  นี่นี่นี่ อันนี้เก็บได้นะคะนี่ยังอ่อนๆอยู่เลยค่ะนี่ แต่น่าจะไม่เก็บค่ะเพราะว่าจะปล่อยให้เขาบานแล้วก็สวยนะคะ นี่ค่ะ ก็คือเขางามเนาะก็ปล่อยให้เขางามอย่างนี้ก่อนค่ะ เดี๋ยวเราจะได้ดูบานเข้าบานดอกงามๆค่ะเพื่อนๆค่ะนี่ นี่ค่ะ อันนี้คือต้นที่เขาบานดอกแล้วนะคะนี่ค่ะดอกเขาจะเริ่มบานแล้วนะคะแต่ก็กินได้นะคะนี่ค่ะแต่น่าจะไม่เก็บมันเพราะว่ามันสวย มันสวยงามค่ะ เราก็จะปล่อยให้เขาเป็นอย่างนี้นะคะนี่งามงาม เหมือนดอกบรอกโคลีเลยค่ะเพื่อนๆค่ะ แล้วก็ผักโหมค่ะนู่นเป็นโกสองสามสี่เลยค่ะ งาม นี่ค่ะเพื่อนๆเห็นไหมคะ อันนี้เขาบานดอกแล้วนะคะนี่ งามจังเลยแต่ก็ยังอ่อนค่ะยังกินได้นี่ค่ะ ยังหักได้เลยค่ะแต่น่าจะไม่หักค่ะเพราะว่า จะเอาไว้ให้เขาสวยงามนี่ ไว้ส่งให้ไว้ถ่ายให้เพื่อนๆดูค่ะนี่ งามมากเลยตรงกอนู้นนะคะ เดี๋ยวเราไปดูตรงนี้กัน นี่ค่ะ อันนี้คือต้นที่สมบูรณ์นะคะโอ้โหสุดยอดค่ะนี่ หักอ่อนๆเลยนะคะนี่ นี่ อ่อนๆเลยค่ะหักได้หักได้กินได้แต่น่าจะไม่เอาค่ะ จะส่งให้เพื่อนๆดูค่ะดอกคะน้านู่นค่ะยัง นี่อันนี้บานแล้วค่ะ บานแล้วนะคะนี่ค่ะ โอ้โหสุดยอดสุดยอดงามงามค่ะ นี่ ป๊า โอ้ยลมลม ลมลมลม พระเจ้าพระคุณ นี่ค่ะ โอ้โหต้นนู้นพี่เพื่อนๆยังงามไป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  งามงามต้นนี้ทั้งใหญ่ทั้งอวบทั้งดูนะดูนะน่าจะส่องตั้งแต่ลำต้นให้ดูนู่นค่ะลำต้นเขา โห นี่ค่ะนี่ค่ะ โคตรงามเลยเพื่อนๆค่ะ ดู โอ้ย ยังอ่อนอยู่เลยนะคะนี่ นี่ ยังจะไม่หักมันนะคะ โอ้ยโคตรงามงามงาม นี่ค่ะยังอ่อนๆอยู่เลย มันดอกบรอกโคลี่เลย อืม นั่นค่ะ โอ้โห นู่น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 เพื่อนเพื่อน <laughs> โอ้ยตายละนาเป็นผีบ้า แล้วก็มันก็ยังมีต้นอ่อนอยู่นะคะนี่ค่ะ แต่นาจะไม่เอาค่ะนู่น ได้ก็เอาไม่ได้ก็ไม่เอานะคะ มาส่องให้เพื่อนๆดูโอ้ยยังงาม งามงามงามนี่ค่ะ ต้นนี้บานแล้วนะคะนี่ค่ะ อันนี้คือบานแล้วนะคะเนี่ยจะโรยแล้วนะคะนี่ งาม อืม นี่ค่ะ ปาด นี่ค่ะนี่ค่ะ นี่อีกต้นนึงโอ้ยต้นนี้พระเจ้าแม่เจ้า ยังอ่อนอยู่เลยค่ะนี่ เก็บได้นะคะกินก้านเขาเนี่ยอร่อยอร่อยค่ะหวานหวาน แกะแล้วก็ลอกหนังออกนะอย่างอร่อยค่ะเพื่อนๆ นู่นค่ะ เห็นปะคะ ดอกเขานั่นค่ะเดี๋ยวไปซูมให้ดูใกล้ๆงามนี่ค่ะ นี่ โอ้โห อันนี้อันนี้ยังอ่อนอยู่ก็ยังมีแต่อันนี้ดอกบานแล้วค่ะ โน่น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  โหเป็นพืชเป็นแพรเลยค่ะ ให้มาแค่อาทิตย์เดียวนะคะนี่ เขา เออบานหมดแล้วอ่ะดูสิคะ ดีนะนะโชคดียังได้อยู่ กอนึงเมื่อกี้อะค่ะ เดี๋ยวลองไปเดินเดินดูเผื่อจะมีโน่นโน่นค่ะดูลมพัดเขาเห็นปะคะเขายังอ่อนอยู่เลย อันนี้ยังยังไม่บานค่ะ แต่ก็ลมพัด นู่นค่ะเพื่อนๆค่ะ งาม โน่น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  <laughs> กอนี้ก็งามบานแล้วค่ะ โอ้ยกอนู้นอย่างงามนู่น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  นู่นค่ะนี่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 โอ้ยยังอ่อนอยู่เลยค่ะเพื่อนนี่ เอ้ยยังหน้าหักจังเลย แต่ไม่เอาค่ะสงสารเขา เขาบานดอกแล้วค่ะนี่ งามงามเพื่อนๆค่ะ เฮ้ย หมดแล้ว <laughs> หมดแล้วหมดแล้วค่ะยังไม่หมดหรอกค่ะเพื่อนๆนู่นนู่นนู่นแต่ว่า มันยังไม่บานค่ะอันนั้นมันยังอ่อนอยู่เนาะค่ะ ดูไอ้ไอ้นี่ดอกกุหลาบหินนะคะนั่นค่ะ งามหอมค่ะเพื่อนๆค่ะ เดี๋ยวนะส่องให้เพื่อนๆดู นี่ค่ะดอกกุหลาบหินนะคะ หอมหอมค่ะเอาเก็บไปเก็บเก็บเอ่ออันนี้ เขาไป ตากแดดแล้วก็ทำชาได้ค่ะนี่ค่ะ นี่ค่ะมาจบด้วยภาพ กุหลาบหินนี่นะคะงามงาม นี่ค่ะ บ๊ายบายค่ะเพื่อนๆค่ะพาชมคลิป เอ่อ ดอกคะน้านะคะ จากกุหลาบหินนี่ค่ะ งามงาม งามเนาะ คลิปนี้วันนี้สวัสดีนะคะเพื่อนๆค่ะเจอกันคลิปหน้าค่ะ ว่าจะพาไปดูชมอะไรอีกนะคะ ฝากบ้านนอกบ้านนา ชาแนล นะคะเพื่อนๆค่ะ ฝากเป็นกำลังใจให้นาเด้อจ้ะ เพื่อเป็น กำลังใจในการทำคลิปต่อไปเนาะค่ะนู่นค่ะนาเห็นอยู่ตรงนู้นกอนึงนู่น แต่ มันยังไม่บานดอกหรอกแต่เดี๋ยวจะไปดูค่ะ มันจะใช้ได้หรือเปล่า ถ้ามันโตขึ้นมาหน่อยนะก็จะไม่เอานะคะเพื่อนๆค่ะนั่นค่ะ เพราะว่าปล่อยให้เขาบานดอก เอาไว้ ให้เพื่อนๆชมสวยๆงามๆเนาะค่ะบ๊ายบายค่ะเพื่อนๆค่ะนี่ค่ะ กุหลาบหิน